Chai Discovery สตาร์ทอัพ AI หน้าใหม่ เพิ่งปิดดีลกับ Eli Lilly ยักษ์ใหญ่ยาระดับโลก พวกเขาใช้ AI สายโหด Chai 2เร่งสร้างแอนติบอดีปั้นยาใหม่เร็วกว่าเดิม แถมเพิ่งระดมทุน Series B ดันมูลค่าทะลุ 1.3 พันล้านเหรียญสะเทือนวงการไบโอเทคสุดๆ ยุค 2 นาโนเมตรมาถึงแล้ว TSMC เดินเกม GAA Nanosheet ผลักดันชิป AI ให้แรงขึ้นโคตรปอด Apple จองกำลังผลิต N2 เกินครึ่งส่ง iPhone 18 ขึ้นแท่นมือถือ 2 นาโนเมตร รุ่นแรก ขณะที่ NVIDIA Intel Samsung แข่งเดือด ชิงบัลลังก์ซิลิคอนโลก โคตรเซอร์ไพรส์ OpenAI เตรียมใส่โฆษณาใน ChatGPT สำหรับผู้ใช้อิสระทั้งแบบฟรีกับ Go เร็วๆนี้ โฆษณาจะขึ้นข้างล่างคำตอบไม่ยุ่งกับเนื้อหา ผู้ใช้ควบคุมความเป็นส่วนตัวได้เต็มที่ แต่การขยับนี้สะท้อนแรงกดดันด้านรายได้ เพราะบริษัทเผาเงินมหาศาล หวังพยุงธุรกิจให้รอดยาวถึงปี 2030 NVIDIA กับ Eli Lilly เทเงิน 1,000 ล้านดอลลาร์ตั้งแล็บ AI สุดล้ำกลางซานฟรานหวังเร่งวิจัยและพัฒนายาแบบไม่ต้องรอชาติหน้า ทีมวิทย์กับวิศวกร AI ผนึกกำลังใช้ BioNeMo ปั้นโมเดลใหม่เชื่อมข้อมูลแล็บกับคอมพิวเตอร์ให้ทดลอง 24 ชั่วโมง หวังเปลี่ยนเกมวงการยาแบบสุดเข้า ดีลนี้ไม่ใช่แค่ซื้อบริษัท แต่มันคือการดูดเทคโนโลยี LPU ของ Groq เข้า NVIDIA เต็มๆ NVIDIA จ่าย 2 หมื่นล้านเหรียญ ดึงทีม Groq และ CEO เสริมทัพ พร้อมลิขสิทธิ์เทคโนโลยี Inference สุดล้ำ ทำให้ NVIDIA ครองตลาด AI Inference แบบไม่เห็นฝุ่น และเตรียมเปิดยุคใหม่ที่ความเร็วสำคัญกว่าแค่การเทรนโมเดล แค่บอกไอเดียในแชท Replit ก็สร้างแอปมือถือให้พร้อมปล่อยขึ้น App Store ได้เลย ฟีเจอร์ใหม่นี้ใช้ AI สร้างโค้ดแบบเรียลไทม์รองรับ Stripe ให้สายหารายได้สบายๆ และดันมูลค่าบริษัทพุ่งเกือบ 9,000 ล้านดอลลาร์ แต่สายเทคต้องระวังเรื่องช่องโหว่ความปลอดภัยในโค้ดที่ AI สร้างด้วยนะ บอร์ดเสริม Raspberry Pi AI HAT+ 2 เปิดตัวพร้อมชิป Hailo 10H 40 TOPS และ RAM 8 GB เอาใจสาย AI สายลุย ตอนนี้ Raspberry Pi 5 สามารถรันโมเดล LLM อย่าง Qwen DeepSeek Llama 3.2 ได้แบบออฟไลน์ ไม่ต้องง้อคลาวด์อีกต่อไป แถมยังเหมาะกับงานความปลอดภัยและควบคุมอาคาร ลดต้นทุน เพิ่มความเป็นส่วนตัวสุดๆ Google ทุ่มสุดตัว ปล่อย Translate Gemma โมเดลแปลภาษาเปิดใหม่ รองรับ 55 ภาษาแบบจัดเต็มทุกอุปกรณ์ ตั้งแต่มือถือยันคลาวด์โมเดลนี้เปิดให้โหลดฟรีบน Kaggle กับ Hugging Face เน้นประสิทธิภาพสูง แถมขนาดเล็กก็ยังแปลได้แม่นยำกว่าเดิม แข่งกับ ChatGPT แบบไม่กลัวใคร OptiMind จาก Microsoft Research ทำให้การแปลงโจทย์ปัญหาภาษาไทยเป็นสูตรคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ตอนนี้เปิดให้ลองเล่นฟรีบน Hugging Face ใครเป็นสาย Optimization หรือ Dev สายลุยต้องรีบไปลอง เพราะมันช่วยลดขั้นตอนยุ่งยาก แค่พิมพ์โจทย์ก็ได้โมเดลพร้อมใช้ทันที เปิดตัวสถาปัตยกรรม Vera Rubin AI จาก NVIDIA ทำช็อกทั้งวงการเทคโนโลยี NVIDIA รายงานรายได้ปีล่าสุดโตทะลุ 66%ตอกย้ำตำแหน่งผู้นำ AI แบบไม่เกรงใจใคร การเติบโตนี้ส่งแรงกระเพื่อมทั่วตลาด AI โลกสายเทคโนโลยีต้องจับตา แค่พิมพ์ภาษาอังกฤษบอก Replit ว่าอยากได้แอปแบบไหน AI ก็จัดให้ครบทั้งหน้าตาฟีเจอร์เชื่อม Stripe ได้ด้วยนะ ตอนนี้ใครก็สร้างแอปแล้วปล่อยขึ้น App Store ได้ในไม่กี่วัน แต่ระวังเรื่องความปลอดภัย เพราะโค้ดที่ AI สร้างอาจมีรูรั่วที่คุณไม่รู้ตัว NVIDIA เปิดตัว KVZAP สุดยอดเทคนิคบีบอัด KV Cache สำหรับโมเดล AI ยุคใหม่ กดขนาดเหลือแค่ 1 ใน 4 แต่ประสิทธิภาพแทบไม่เสีย KVZAP ใช้โมเดลเล็กคอยคัดข้อมูลสำคัญ ตัดส่วนเกินทิ้งแบบอัตโนมัติ ช่วยลดภาระหน่วยความจำและประหยัดเวลา inferencing สำหรับงาน context ยาวๆ ได้แบบโหดสุดๆ